สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับนี่เกม Free Fire นะ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแต่วันนี้ก็จะมาพูดถึงหน้ากากไฟนะครับแล้วก็กำลังจะเข้ามานะครับในวันที่ 24 นะครับพูดได้เต็มปากเลยว่าอีก 3 วันนะครับก็จะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเข้ามาแบบไหนแล้วก็ให้ทุกคนเตรียมเพชรเตรียมพร้อมนะครับว่าจะเข้ามาแล้วให้ทำยังไงอะไรอย่างนี้นะครับกิจกรรมยังไงไม่เชื่อก็ไปดูหน้าแฟนเพจได้นะครับบอกเลยว่ามาเต็มจริงๆนะครับรอบนี้นะครับเนี่ยนะครับหน้าจอก็รู้อยู่นะครับโปรไฟล์นะครับเห็นไหม Garena Free Fire นะครับเนี่ยปะโปรไฟล์ก็ขึ้นเลยนะครับรอบนี้นะครับโอ้แบบเขาโปรโมทแบบเต็มๆอ่ะรอบนี้คือแบบไม่พูดถึงไม่ได้ใช่ไหมทุกคนนะครับเนาะแล้วก็แบบว่ามาแบบว่าให้ทุกคนแบบว่าได้เห็นกันแบบจะๆในรอบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องแบบว่าโชว์กันหน่อยต้องพูดถึงกันหน่อยละกันอะไรอย่างนี้นะครับถ้าไม่พูดถึงเนี่ยมันก็จะไม่ได้อีกนะครับนะก็พูดถึงหน่อยว่ามาในรูปแบบไหนนะครับนี่นะครับก็หน้ากากไฟนะครับทุกคนก็จะมีรูปให้ดูนะครับว่ามาในรูปแบบอย่างนี้นะครับขยายให้นะครับ 24 ถึง 12 มีนานะครับผมมาแน่นอนนะครับสำหรับตัวหน้ากากไฟนะครับแก๊งหน้ากากไฟกลับมาตามคำขอตามคำเรียกร้องนะครับเริ่มต้น 15 เพชรนะครับใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะครับก็จะมีชุดสีตามนี้นะครับ มีสีแดงที่บอมใส่อยู่เนาะแล้วก็จะเป็นสีฟ้าสีเขียวสีม่วงนะครับส่วนตัวเนี่ยพี่บอม มีอยู่สีเดียวนะครับว่าจะสุ่มเหมือนกันนะครับว่าน่าจะเอาเหมือนกันน่าจะเอาทุกสีไปเลยนะครับเพราะว่านานๆทีกว่าจะกลับมาเนาะ การสุ่ม 15 เพชรนะครับทุกคนดูโปรไฟล์ตรงนี้ไว้นะครับ 15 เพชรเนี่ยมันจะมาในรูปแบบไหนบ้างนะครับก็ในลัคกี้นะครับ จะมาเหมือนคล้ายๆตู้ตรงนี้เลยครับน่าจะมา ลดตู้ไหนสักตู้หนึ่งไปนะครับน่าจะเป็นตู้ไหนไม่รู้หรือไม่ก็เพิ่มมาเลยนะครับเนาะก็เป็นคล้ายๆแบบนี้ครับแล้วก็จำได้ไหมที่เขาให้สุ่มทุกคนนะครับก็จะสุ่มแล้วก็เอาไปแลกอย่างเงี้ยครับก็เอาไปแลกอย่างนี้เลยคล้ายๆอย่างนี้เลยครับก็ให้เอาชุดเนี่ยไปแลกนะครับชุดสีแดงก็อาจจะเป็น100โทเค็นก็ได้อาจจะไปรู้ยังไงนะครับเนาะทุกคนเนาะรู้80 80ก็เรียงลงมา100 80 80อะไรอย่างนี้ครับผมก็ตัวเนี้ยแพงสุดแน่นอนนะครับสีส้มเนาะสีแดงนั่นเองหลายๆคนน่าจะชอบสุดนะครับสำหรับตัวนี้เนาะบอกเลยว่า ถามว่ามันสวยจริงไหมมันสวยครับเนี่ยดูตามหน้าจอได้นะครับเห็นปะ มันสวยเนี่ยเรากลับให้ดูนะครับเห็นปะ มันสวยแหละนะครับเนี่ยเห็นไหม มันยืนแบบเท่เลยอ่ะคนดูนะครับนี่กลับหน้าจอนะครับโคตรเท่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็มันก็สวยจริงนะครับไฟลุกโชนเลยนะครับแล้วก็สีอื่นเนี่ยนะครับก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยสีอื่นก็ เขียวฟ้าม่วงนะครับก็สวยทุกสีนะครับอยากได้สีไหนนะครับก็จะเป็นชื่อติดตรงนี้นะ no 5 no 2 no 1 no 7อะไรเงี้ยครับสีแดงก็จะเป็น no 7อะไรเงี้ยนะครับตรงแบบป้ายตรงชื่อเนาะนะครับก็ มาแน่นอนนะครับรอกันได้เลยนะครับสำหรับ หน้ากากไฟนะครับเนาะก็มาสั้นๆครับวันนี้ครับก็มาดูว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็ของฟรีนะครับก็มาเหมือนกันนะครับวันที่24นะครับอันนี้คือแบบว่ามาวันเดียวกันเลยนะครับให้เราสังหาร30ตัว20ลงเล่น44 40 20เกมนะครับก็จะได้กระเป๋าไม่ใช่กระเป๋าดิเขาเรียกว่าเป็น หลุมศพเนาะแล้วก็บอร์ดใหม่นะครับแล้วก็จะเป็น skin รถนะครับ Booyah 12 ครั้งนี่นะครับแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันนะครับลงเล่นครบได้กล่อง skin ปืนฟรีนะครับ ลุ้นถาวรนะครับแล้วก็ของฟรีในนี้ห้ามพลาดนะครับบอกเลยนะครับวันที่4มีนาครับก็จะเป็นชุดนะครับชุดเราก็สามารถมาดูได้ในห้องแลบนะครับก็จะมีชุดที่แบบว่า ให้เราดูได้นะครับเป็นเทรนนะครับที่แบบว่ากำลังจะมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นชุดประมาณนี้นะครับ ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ให้เราดูได้เลยนะครับเห็นปะก็จะประมาณนี้เลยนี่ก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอีกาดำนะครับนี่เท่ไหม ก็เท่อยู่นะ มีเอฟเฟกต์ด้วย นี่ครับประมาณนี้เลย โอ้ตาไม่เห็นเลยนะครับ ก็สวยอยู่นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับชุดอื่นๆก็จะมีชุดนี้เนาะสายฟรีนะครับ1ชุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุด costume เขานะครับแล้วก็ชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นแบบว่ากระเป๋านะครับเลเวล1เลเวล2เลเวล3กระเป๋าแบรนด์นะครับ skin ปืนจะเป็น ice wall นะครับอุ้ย ice wall สวยว่ะคุณดู ice wall ใช้ได้เลยนะครับนี่ก็จะมาประมาณนี้ครับผมไม่รู้ว่า skin ปืนจะมีหรือเปล่านะครับแต่ชุดแฟชั่นประมาณนี้นะครับ เท่ๆกันเลยนะครับเนาะของที่กำลังจะเข้ามานะครับเร็วๆนี้เดือนหน้านะครับผมมันกดดูได้เนาะก็จะประมาณนี้ครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นเว็บเติมเกมนะครับเข้ามาเลยเติมเกมแล้วก็ที่ b.com นะครับให้ทุกคนคลิกเข้ามานะครับง่ายๆนะครับนี่เติมเกมผ่านรูปแบบหลายๆอย่างนะครับหลายๆโปรก็เติมผ่านShopeePay นะครับนี่ก็คลิกเข้ามานะครับก็ใส่ UID นะครับสมมติแบบนี้นะครับปึ้งแบบนี้เลยนะครับให้เราใส่ UID หรือว่าเติมผ่าน ShopeePay ธนาคารหรือว่าเซเว่นหรือว่าธนาคารใหม่นะครับก็จะเป็นทางด้านไทยพาณิชย์ไม่ใช่ไทยพาณิชย์นะครับเป็นธนาคารกรุงเทพหรือเปล่าตรงนี้นะครับมีโบนัสพิเศษด้วยทุกคนดูดิ เติมผ่านธนาคารนะครับดูดีครับทุกคนสามารถใส่ต้องการการเติมผ่านจากบัญชีธนาคารเท่านั้นนะครับนี่ธนาคารแบบได้โบนัสด้วยนะครับ68เพชรเท่ากันเลยนะครับทุกคนนะครับก็เป็นรูปโบนัสพิเศษแบบใหม่นะครับนะครับเติมผ่านธนาคารกรุงเทพนะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับผม